ครับนายกเทศบาลจระเข้3,000ครับ ชื่อ และในรอบต่อไปครับ ขอร่วมมือครับทุกท่านครับยืนตรง และผู้เล่นหมายเลข 9 ณัฐการแก้วทอง ผู้จัดการทีม
14 สราวุธมาสุข ผู้เล่นหมายเลข
แล้วก็การท่องเที่ยวในจังหวัดครับนี่แหละครับท่านจัดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อนี่ครับให้พี่น้องชาว ไทยครับได้รู้ว่าสุพรรณบุรีครับก็มีกีฬาดีมีผู้นำเด่นถึงมาทางเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศตบมือดังๆให้ท่านสจ.สแตมณัฐชาติวงศ์ประเสริฐด้วยครับพี่น้องครับนั่งคอย standby ครับปฐมพยาบาลนักกีฬาภายในสนามครับ
โอ้
ปูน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 
สุพรรณบุรีเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยอยากได้คนมาดามอ้อฟ x โชคทะ
หนู
สอน
เฮ้ย
แล้วก็
ยัง
ยังอยู่
ประทุมยูไนเต็ดระเบิดยาวๆวีดเบิ่มขึ้นมานี่แหละครับคุณนะพุทธมงทองมา
16,000 16,000 16,000
แล้วก็ฝากไปถึงสุภาพบุรุษที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับพี่ผู้ชายที่อยู่ข้างเมียบอลมาทางขวาก็จ่ายมาโอกินคุณโอ้โห
ครับ FC พรชัยครับจากคุณเจ๊ทองผลไม้ ไลฟ์สดผม 10,000
และตรงนี้ครับมาได้บอลออกมาครับเปิดยาวๆมาตรงนี้เกี่ยวยังอยู่
แก้วกอง
และตรงนี้ก็ย้อนกลับมาใหม่ครับเป็นเกมบุกเข้าใส่ของทางด้านทีมงานของมาดามอ้อฟ x โชคธนูศรย้อนกลับมาตรงนี้ไม่ดีเรื่องมาถึงวันรบแซ่จิว
คือบอลชัยมาที่คูนัทวุฒิพงศ์ทองมาพับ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 
พับพับพับ
พับ
พับ
ยัง
พับแล้วก็ ยัง
อยู่
พัดเอี่ยมสว่างผลการดูแล้วบอกว่า
ว่า
ไม่เป็นจุดโทษครับโอ้โห วิ่งออกมา
go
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 ยังอยู่ขยับบอลมาในแดนหน้าแล้วตรงนี้รับไม่ได้ครับ
เอาแล้วก็มาดูเกมมาต่อณัฐวุฒิซ้าย go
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 ยังอยู่
เอาละครับไป
เนี่ยตัวเองเลย
ก้มต่ำหน่อยแล้วยังอยู่จ่ายครับจ่ายบอลตรงนี้ครับโยกเข้าในแต่เข้ากลางเนมินแล้วจ่ายออกมาแบบนี้พรชัยใส่ซ้ายเรียบยังอยู่
การให้มาชนลพัฒน์เอาแล้วได้เปรียบมาที่
และตรงนี้ โอเค แล้วเป็นใบเหลืองครับ และจะบอลยกมาใหม่ครับใส่ซ้าย
แค่ยาอย่างเดียวนะฮะโอ้แล้วหยอกมาตรงนี้พับ
พับ
เฮ้ย
แล้วก็
โอ้โหแล้วไม่
องบาก
นัท
พล
พงษ์ยิ้ม
ประ
ดิดา
นี่แหละครับ
โธ่ไอ้หมา
เอาละครับมาดูไอ้หมาตรงนี้ใส่สายไม่ได้เอาแล้วหลุดออกล่างไปครับ
เจ้า
และตรงนี้ก็ชวนกันมาใหม่ครับมันจะได้หรือไม่ครับอยู่ในช่วงท้ายครับเอาละครับขอสับขอแจวหน่อยลองน้ำสีเขียวลองน้ำสีเขียวบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดออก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 มาแล้วจ้า
นอกเชลซีมาดามองนอกเชลซี
และตรงนี้ครับเอาละครับเข้าสู่ช่วง100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายแจวกันหน่อยแจวกันหน่อยแจวกันหน่อยบึดกันหน่อยแล้วก็
หมด
หมด
เว้ย
ลงครับผู้นำครับ ชม เอา
เฮ้ย เอา
เต็มข้อ
โอ้ย
เฮ้ยมึงยิงไม่เอาเพื่อนเอาฝูงอะไรปะ
อยู่ต่อ ชมพระ
โอ้โหเอา เอา ชมครับ เรียบร้อยแล้วบอกได้คำเดียวด้วยว่าฟ้าผ่าแล้วจ้า แล้วดูประตูก่อนดูพี่รองก่อนโอ้โหเป็นแรงความยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับ นี่ครับเป็นทางทีมงานของมาดามออฟเบกโชคธนุสรณ์คว้าแชมป์ไปครองครับเงินรางวัล 200,000 บาทไทย และวันนี้พวกเราครับทีมงานเทิร์นโปรสปอร์ตกระผมจานะแสมเทิงพี่ยอกแห่งบ้านพร้าวบางนานจัดให้ว่าจาใดไม่สุภาพการกระทำใดไม่ดีครับขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ครับขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสุภาพและเราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ